รอบนี้แข่งจริงนะครับ
ไปจอด
ความเร็ว 40.927 40.927 ระยะ
เท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่นะครับ
หยุดเสร็จแล้วนะ
11 ใช่ไหม 11 ได้ประมาณ 11 11.89 ก็ตัวนี้ 20
จะไม่มีการขยับรถนะบางคนจะพยายามถอยรถ
ระยะทางที่เบรกที่สั้นที่สุดของ ผู้ขับขี่ฮอนด้านะครับ 11 เมตรนะครับ 11 เมตรกว่า
เรียกว่าการเอาเปรียบกับผู้แข่งขันท่านอื่นนะ ตรงนี้นะจะถูกตัดคะแนนนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นอยู่ให้นิ่งสนิทอย่างนี้ นะครับรอคำสั่งจากกรรมการครับ ตอนที่เรามาเกียร์อะไรนะ เกียร์สามเพราะฉะนั้นตอนอยู่รถก็ต้องเป็นเกียร์ สามนะครับอ่ะ กรรมการก็ถามว่าพร้อมไหม แล้วก็พร้อม ระหว่างนี้เราก็เปลี่ยนเกียร์ เราก็เปลี่ยนเกียร์พอเปลี่ยนเกียร์เสร็จปุ๊บรอคำสั่งปล่อยนะแล้วก็ออกไป นะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับเปลี่ยนเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วรอคำสั่งมองหลังออกตัวไปนะครับ